สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 4 Play Game ครับ และคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้เทศกาลแจกเกมฟรีของ Epic Game Store นะครับ แจกฟรี 15 เกม วันละ 1 เกม 15 วันรวด โอ้โห ฟังไม่ผิดครับ 15 วันรวด ย้ำว่าแจกฟรีจริงๆ ค่ายนี้เวลาเขาแจกนะครับ แค่เพียงเรา เข้าไปล็อกอิน สั่งซื้อเกม เกมมันจะราคา 0 บาทครับคุณผู้ชม กดซื้อได้เลยนะครับ แล้วคราวนี้เกมก็จะมาอยู่ในคลังเราเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันไหนที่เราอยากเล่นก็โหลดมาเล่นได้ฟรีๆเลย ย้ำอีกครั้งกดเข้าไปรับเกมก่อน ถ้าคุณผู้ชมพลาดเนี่ย ก็คือวันไหนอยากเล่นขึ้นมาเนี่ยต้องเข้าไปซื้อนะ ถึงอาจจะมีราคาถูกมากๆ 30 บาท 50 บาท หรือว่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่มันก็เสียดายไง เพราะมันเคยแจกฟรีนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง 30 วินาทีครับคุณผู้ชมในการเข้าไปรับเกมแต่ละครั้ง กดเข้าไปรับได้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับคุณผู้ชมง่ายๆแบบนี้นี่แหละนะครับ หรือใครกลัวที่ว่าจะพลาด เทศกาลแจกเกมฟรีของทาง Epic หรือว่าเกมฟรีที่มันแนะนำมาเรื่อยๆบางทีไม่ทราบว่าจะแจกช่วงไหนหรือทำยังไงเนี่ยกดติดตามกดไลค์ไว้นะครับ ผมจะเอาเกมฟรีเนี่ยมาแนะนำเรื่อยๆ แล้วก็รวมถึงรีวิวให้ทราบด้วยว่าเกมที่เขาแจกฟรีเนี่ยมันเป็นเกมอะไรเล่นยังไงได้ทราบกันคร่าวๆสนุกๆด้วยครับคุณผู้ชมนะฮะ เอาละครับสำหรับเกมที่ 1 ในเทศกาลแจกเกมฟรีของทาง Epic นะครับก็คือ Bloons TD 6 นะครับหรือว่าเกม TD Element นั่นแหละครับใครเคยเล่นเกม TD Element บ้างอ่ะบางคนอาจจะนึกไม่ออกถ้าภาษาไทยเลยนะง่ายๆคุณผู้ชมไอเกมวางป้อมนะครับวางป้อมฆ่าเป้าหมายที่มันเดินตามเส้นทางนั่นแหละ แบบนั้นเลยครับสำหรับใครที่แนวสายเล่น TD อยู่แล้วนะผมบอกได้เลยครับนี่ผมสรุปมาให้เลยนะจะได้เข้าใจตรงกัน ถ้าคุณเล่นเกม TD มาเป็นหลักอยู่แล้วเนี่ยตอนที่คุณเริ่มเล่นเกมนี้เนี่ยมันมีระดับความยาก3ระดับครับง่ายปานกลางแล้วก็ยากนั่นก็คือ easy medium แล้วก็ hard นะครับคุณเริ่มระดับ medium หรือ hard ได้เลยอันนี้ผมบอกตรงๆนะจากที่ผมเล่นมาซึ่งมี easy อ่ะมันง่ายจริงนะครับแต่ถ้าใครไม่เคยเล่นก็ลองเล่น Easy ดูก่อนนะครับหรือใครที่อยากจะเล่นแบบเพลินๆสนุกๆแก้เบื่อแก้เซ็งเล่นระดับ Easy ไปก็ได้ก็เพลินไปอีกแบบนะครับจะได้ไม่ซีเรียสด้วย
Okay.
ส่วนตัวของผมเองเนี่ย เล่นเกมนี้นะครับคุณผู้ชมผมยอมรับเลยว่าในส่วนของหลักการการเล่นก็เหมือนเกม TD Element อื่นๆนั่นแหละครับก็คือมีการวางป้อมนะครับมีศัตรูเดินผ่านนะครับหลักๆแล้วก็จะมีแมปให้เลือกแต่ละด่านหลักๆก็จะเป็นประมาณนั้นอัปเกรดป้อมไปเรื่อยๆแต่จุดเด่นล่ะของเกมนี้ที่ทำให้เกมนี้แตกต่างจากเกมอื่นหรือว่าสนุกจากเกมอื่น จุดแรกสุดที่ผมยอมรับเลยนั่นก็คือดีไซน์ที่มีความน่ารักครับ เล่นแล้วมันรู้สึกแบบเพลินเพลินชิลชิลชิลมากนะครับ ด้วยตัวของ game design เนี่ยนะครับ ผมยอมรับเลยว่าถ้าใครที่ชอบดีไซน์แบบน่ารักน่ารักนะครับ สีสันสดใสหน่อย ไม่พลาดเลย โดยเฉพาะน้องๆหนูๆนะครับ เราไม่ต้องพูดถึงในส่วนของการฝึกทักษะอันนั้นเราได้อยู่แล้ว จากการเล่นเกม TD นะครับ ไม่ว่าเกมไหนๆ แล้วก็จุดที่ 2 นั่นก็คือการอัปเกรด การอัปเกรด หลายๆคนบอก เอ๊ะ เกม TD Element ทุกเกม ผมใช้คำว่าทุกเกมเลยนะ มันก็ต้องมีการอัปเกรด Tower มีการอัปเกรดป้อมนะครับ แต่ที่จะแตกต่างออกไปหรือที่จะให้เหนือขึ้น ก็คือลูกเล่นในการอัปเกรด เพราะว่าป้อมของเราในแต่ละอันเนี่ย หลังจากที่เราอัปเกรด ลูกเล่นมันจะแตกต่างออกไป และมีสายของป้อมแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกัน คือยังไง เอาง่ายๆเลยผมสรุปให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้น ป้อมแต่ละอันมี skill แตกต่างกัน skill นะครับ ปกติเราเล่น TD เนี่ย ก็อัปเกรด ยิ่งอัปเกรด ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะ ป้อมก็จะใหญ่ขึ้น ยิงแรงขึ้น ยิงไกลขึ้น ก็ว่ากันไป นั่นคือพื้นฐานที่เหมือนกันทุกเกม แต่อันนี้ตัวป้อมบางป้อมเนี่ย พอเราอัปเกรด จากเดิมมันเป็นเรือดำน้ำ ฟังไม่ผิดนะครับ เรือดำน้ำที่เรามีปัญหาอยู่นั่นแหละ เอ๊ะ ผิดเรื่อง ผิดเรื่อง <laughs> ขออภัย กลับเข้ามาสู่เรื่องของเราดีกว่าเนาะ ป้อมที่เป็นเรือดำน้ำเนี่ย พอเราอัปเกรดป้อมปืนด้านหัวเรือรบเนี่ย มันก็จะมีหัวป้อมปืนเนี่ยมาติดที่หัวเรือดำน้ำของเราเลย หรือเฮลิคอปเตอร์นะครับ เราอัปเกรดกระสุนติดที่ปีกของเฮลิคอปเตอร์อย่างเงี้ย หรือเครื่องบินอย่างเงี้ย พอยิงออกไปกระสุนก็จะเปลี่ยน ปีกเครื่องบินก็จะเปลี่ยน ไม่ใช่แค่การทำให้ป้อมอันใหญ่ขึ้นเปลี่ยนสี อันนั้นคือพื้นฐาน อันนี้คือเปลี่ยนดีไซน์เฉพาะจุดแบบนั้นกันเลยนะครับ อันนี้คือผมยอมรับเลยว่า เขาอาจจะถนัดเรื่องของดีไซน์จริงๆนะครับ และที่สำคัญครับคุณผู้ชมที่ผมมองว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะเน้นตรงนี้แล้วก็เป็นจุดสำคัญของเกมนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการดีไซน์ของเกมที่เน้นตัวละครหลักก็คือลิงนะครับ ลิงจริงๆคุณผู้ชมนะครับ ลิงจักจักนี่แหละนะครับ <laughs> นะครับที่เรารู้จักกันนี่แหละ เอามาดีไซน์ตัวเกมนะครับ เนื่องจากเป็นลิงใช่ไหมครับ เกมนี้ก็จะมี tower ที่เป็น tower hero คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะ tower hero เนี่ยก็คือ tower พิเศษที่ในแต่ละรอบที่เราเล่นเนี่ย ในแต่ละรอบก็จะมีด่านย่อยๆใช่ไหมครับ ที่เราเล่นเนี่ย ก็จะสามารถวาง Hero Tower เนี่ยหรือว่าลิงฮีโร่เนี่ยได้แค่1ตัวเท่านั้น มันแตกต่างจาก Tower ธรรมดายังไงนะครับสำหรับ
Doesn't get hotter than this.
Tower Hero เนี่ยมันสามารถอัพเลเวลได้ในแต่ละรอบที่เราเล่น คุณผู้ชมมองผิดนะยิ่งเลเวลเยอะมันก็ยิ่งเก่ง เมื่อยิ่งเก่งเนี่ยก็จะมี skill พิเศษของฮีโร่ตัวนั้นๆนะครับและที่สำคัญคือฮีโร่มีให้เล่นหลายตัว
We have ignition. What's up? Nice. Oh, sweet.
ผมย้ำอีกครั้งสำหรับเกม Bloons TD6 เนี่ย อาจจะนะครับไม่ได้โหดกว่าเกม TD อื่นๆสักเท่าไหร่แต่ถ้าคุณกะว่าหาเกม TD เล่นชิลๆสักเกมภาพสวยๆน่ารักน่ารัก Bloons TD6 เนี่ยตอบโจทย์เลยและที่สำคัญคือแจกฟรีเข้าไปเก็บเกมไว้ก่อนนะครับเมื่อไหร่ที่คุณอยากจะเล่นเนี่ยก็สามารถโหลดมาเล่นได้ทันทีนะครับย้ำอีกครั้งครับคุณผู้ชมเทศกาลแจกเกมฟรีของ Epic Games Store 15 เกม 15 วันรวดรีเซ็ตทุกๆ 5 ทุ่มของทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและหากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดเกมรีวิวอื่นๆนะครับรวมไปถึงเทศกาลแจกเกมฟรีในทุกแพลตฟอร์ม กดติดตามไว้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ